เอา ก็คือ สามารถ ที่มันโลกโอ้โห พูดจะแตกแล้วเนี่ย บอแบบพวกผมบ้างหรือเปล่า
ข้างหน้ามีเสียง
ปาร์ตี้ แต่ว่าไปก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลย
ถ้าเจอนกบอกเลยเด้อ อุ๊ยเนี่ยโอ้โห ทันตาเห็น
สุดยอดไหม มีเสียงบางอย่างว่ะ
รู้ดีกว่าถ้าผมเป็นลีดเดอร์แล้วจะเป็นยังไง
อ๋อเสียงหมูป่าระวังนะนุ่น
ไม่ได้นิดเดียวซะเลย
หมู
ไอหมูตัวหน้าขาวๆอ่ะ
มันอีทเราอ่ะ
เออ ที่มันอีทเราได้อ่ะ
เราเป็นปาร์ตี้ทีละคนนะ
เฮ้ยหาต้นยาเนี่ยยานุ่นหมดกระเป๋าแล้ว
เฮ้ยนุ่น เราเจอแล้ว
เจออะไร
ถ้าไม่ใช้ชื่อนี้
เราเจอ แผนที่ใหม่
จะไม่มีกำลังใจนะสิ
ไหนไหนไหน
ไปดูไปเดินไปดูเดินไปดู
เหลืองมะพร้าวมะพร้าว
เดินไปดูตรงหน้าผา นี่ เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามสะพาน
เหนียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ไม่ต้องมาละ เดี๋ยวพี่ไปเลย
ทำไมอ่ะ
ตามมาตามมา
โอ้ยตัวหนัก
ครับ ตามที่เรา และแล้วปาร์ตี้ของพวกเรา
ระวังตกเหวนะมีมีเหว
เรดดริก็ถือกำเนิดขึ้น ณ เวลานี้ ของของเทรเชอร์ฮันเตอร์ที่ไม่เคยมีมาก่อน
ขึ้นยังไงวะ
ไอ้เหี้ยกดผิดอันชิบหายแล้ว เนี่ยนุ่นกินเนื้อดิบไปอันนึงอะ
ชิบหายแล้วนุ่น
อร่อยเลยเลย
ขึ้นยังไงวะทีนี้
เมื่อวานก็จะไม่เชื่อครึ่งนะ คือแทนมาสเตอร์ปล่อยเท้าจริงๆนะเหรอ
ฮึบ ขึ้นสิวะไม่ไม่ขึ้น
ไม่มันไม่ให้ขึ้นเลย
หมายความว่า มันแปลเป็น
ต้องขึ้นทางไหนล่ะ
คนนั้นงั้นเหรอครับ
ต้องอ้อมเหรอ
เฮ้ยทันแรงเร็ว
ต้องอ้อม นี่ไง
โอ๊ย กูร่วง
เหมือนจะเจ็บนะ
ใช่ ขึ้นเลย แป๊บนึงรักษาแผลก่อน
นี่ได้หนอนมาแล้ว
ให้กับ
เอาหนอนไหม
น่าจะเป็นที่ขา
ที่มา
ขาหัก
เตอร์นะ
กูมองไม่เห็นว่ะ
แล้วที่ไม่มีอะไรไปกว่านี้อีกแล้ว
อืม ขาหักจริงๆด้วย
เนี่ยไอตัวไอตัวไอตัวที่มันกัดเรา
คนนั้นน่ะเหรอ
ไอ้หน้าขาวๆ ไอ้หมูหน้าขาวอะระวัง
ไอตัวไอตัวเรียวๆอ่ะ
กัดเจ็บ
ไอใบยาที่แม่งเหลือเยอะอยู่ไหมเนี่ย
เหลืออันนึงเอาเปล่า
ที่นี่ก่อนได้ไหม
เราต้องมองหาพื้นนะมองแล้วนะเริ่มมองแล้วนะ
เออ
ใช้กันอย่างสิ้นเปลือง
เขาเป็นๆเลยนะ ว่าแต่ใครมันป่าวประกาศแต่ที่สุดในเมืองหลวงไปเลยเนี่ย
เนี่ยเราต้องขึ้นข้างบนว่ะ ทำไงดีวะนุ่น
เอาละ
ไอ้เมื่อกี้คือทางขึ้นเราอะถูกแล้ว
คงจะมีรายละเอียดคร่าวๆกันมาแล้ว
แต่เราต้องขึ้น
ทำบันไดไงมีบันได
เออ
ทั้งสามคนมาช่วยงาน
เดี๋ยวลองวางบันไดดิ
นี่ไงเจ๊เนี่ยหน้าผาเนี่ย
ไหน
<laughs> มา
ทำบันไดแถวหน้าผา
เรื่องแปลกอะไรกัน ว่าทหาร
ไหนหน้าผา
ฝ่ายทางข้านะ
ไม่ไม่ให้ทำบันไดขึ้นไปอะ
ไปทางฝั่งนู้นดีกว่า ไป
บันไดไม้นะ
มัน
นุ่นระวังอีหมู
คนแบบนี้เหรอเนี่ย ฉันไม่ยอมรับหรอกนะฉัน
กูติดอะไรเนี่ย
คนแปลก
อ๋อซากสัตว์
เจ้าสี่นะ ก็ไม่เป็นไรน้อยกิลเบิร์ต ท่านเกรกจะมาช่วยพวกเราสินะ
เนี่ย เราต้องขึ้นน่ะ
เบิร์ตมีด้าล่ะ
ไอ้ตรงนู้นเราเคยไปไหม
น่ะเห็นปะ ไม่เคย
ก็ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะ
เราต้องข้ามสะพานตรงเนี้ยไปก่อนเนี่ย
มามันก็เป็นข้อเสนอที่ดี
ข้างหน้าเนี่ย
แล้วอ้อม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 นี่ไปได้ไหม
อยู่นะคะ
ไม่เป็นไรเนี่ยหมายความว่ายังไงเนี่ยฉันต้องช่วยพวกนายนะ
เนี่ยอย่างที่พี่บอกเราต้องมาทางเนี้ย
อ๋อถึงจะน่าเสียดายแต่ก็ช่วยไม่ได้แหละนะ
เนี่ยคือทางขึ้น
แล้วถ้าคนไม่พอก็พาใครสักคนมาแทนไปก็แล้วกันนะ
ขึ้นได้แล้วว่ะ
มาสเตอร์
เออ ได้แล้วนุ่น
มาด้วยกันสิคะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาขึ้นมา
ถ้าอย่างนั้นก็ฝากด้วยนะท่านเกรกดูนะ
เอาให้ลูกขึ้นไม่ได้วะ
ขึ้นมาขึ้นมา
มาสู้กัน
เดินไต่มา
มาสู้กันฉันแปลหมื่นฉัน
แล้วก็กระโดดใช่ใช่ กระโดดกระโดดอีก
ฉันแพ้ ยอมเป็นให้
กระโดดอีก เออ
อ้าวจะเอาใจ
เออป่ะ
ไม่ใช่
สำรวจก่อน
ง่ายง่ายมีสัญลักษณ์งูด้วย
เชื่อแน่
นี่ไง สำรวจก่อน
ถ้างั้น คู่ต่อสู้ของนาย
เอาทำไมตรงนี้มันไปได้นะ
เป็นฮีโน่ที่เป็น party leader
แต่จะไปทำไม
นุ่น ไปทางนี้มา
ของที่ไร้มารยาทต่อมาสเตอร์แบบนั้น ฮีโน่เฉดคนนี้จะลงโทษ
ไม่มีไฟว่ะ
คนป่า
อ่อนตัวที่ได้รับมาจากท่านพี่เลยนะคะ
แม่งเอ้ยต้องโดนไต่ เดินไต่ว่ะ ค่อยๆนะนุ่น
ฉันไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไรอยู่แต่ก็สุดยอดเลยนะ
ตก
ตอนนั้นฉันประมาทไปหน่อย แต่วันนี้ฉันเอาจริงนะจะบอกให้ฉันแปลหมื่นฉัน ขอฉันแค่ผู้หญิงคนนั้นต่อไปก็เป็นตานายนะ
ตกมานี่ตายห่านะ
โอ้ยน่ากลัวจังโว้ย
โอ้ยเขาไม่ดี
<chuckles>
โอ้ยอ๋อพูดแบบนี้เขาก็เลเวลสูงกันนะ
ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ
อุ้ยทำไมถ้าเราตายไกลนะ
อืม
แต่ว่าฉันไม่มีทาง
วางเตียงเดี๋ยวนี้
นี่ไงเราเจอไอ้นี่แล้วนุ่น
ต่อสู้อะไร
มา
ได้ตอนนี้ก็คือหรอผู้หญิงคนนั้นไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอ
อ่าแล้วก็ที่
อืมอืม
พูดถูกกันนะ
อ่ะพี่ตื่นละ
สู้กับผู้หญิงมือเปล่าน่ะไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธหรอก
ไป
อ่า เป็นซอฟต์แมนแต่ฉันดาบไปนี่นะ เถอะ แต่มันก็ไว้
เราต้องการยานะเราขาดแคลนมาก
ใช่
เนี่ย แดงหมดก็เป็นอย่างนี้แหละพี่บอล
โอเค
ยาแบบนั้นไว้เลยนะ
โห หมื่นสาม
แมปมันยังไม่เปิดเลยเนี่ย
ตอนนี้
เปิดเอาไว้หลังทำเสร็จแล้วกันนะ
ตอนนี้เราอยู่สี่สิบสาม สี่สิบเอ็ด โอเค สี่สิบสาม สี่สิบเอ็ด เราต้องไปทิศ ทิศ W นู่น สำรวจทิศ W
ก็ข้างหน้าเรา
อืม
ใช่ใช่ต้นเหลืองใช่ต้นเหลือง
ไหนไหน
นี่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 
ไหน
บางที
ที่ประเทศไทยได้
เออบางทีไง
เออ เจอประตูนู่นซากนกซากนก
ไหนไหน
นี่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 
ดีกับ
นี่ ซากนก
ลองใคร
ที่ฐานวันละสามครั้ง ฉันจะเอาไป
มันสาวจังหวัดชายแดนด้วยด้วยวะ
มากน่ารำคาญมัดเลย
อะไรฮะ มันมีบางคนไม่ค่อยชอบแบบโหมดที่มัน move ได้อะเขาชอบบางคนไม่ชอบเล่น no move คือแบบกูเห็น
พี่ใหม่สมุนไพร
มึงเห็นแต่กูไม่เห็นไงสิ
พลังของรอยเท้างั้นเหรอ
มือเปล่าก็แข็งแกร่งถึงขนาดนี้เชียวเป็นยังไงบ้างคะมาสเตอร์คำตอบของฉัน
เจอประติมากรรมว่ะ
เอ้ยที่มันอีสาน
โอ้โหนุ่น
อีสาน
เป็นเออ
สวยจัด
กับดาบตั้งแต่เด็ก
จอมมาไงเหรอ
สวยจัด
แข็งแกร่งกว่าผู้ใหญ่อย่างรวดเร็ว
มีน้ำพุร้อนด้วย
ตกลงไปสุกเลยนะ
เออ
ตั้งปาร์ตี้กับคนที่เจอกัน แล้วก็เคลียร์คลังสมบัติ
นุ่นเก็บยา เออ เก็บไว้
ดูมาขนาดนี้
นุ่น
จะโปรอะไร
ข้างหน้าเหมือนประติมากรรมอีกแล้ว
ใครทั้งนั้น
อุ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ ทำไมมันน่ากลัวล่ะ
มันพร้อมเพย์ไม่ได้อะไม่ชอบเลย เหยียบ
มีเจอมีแท่นด้วยนะ มีบันไดด้วย
ใครจะใช้กันเล่า
เดี๋ยวมีแฮกเกอร์มันจ้องอยู่ทำไม
มันไม่ขึ้นแผนที่ใหม่ว่ะ
คุณฟุกก็แฮกคืน
โอ้โห
ตามนั้นเลย
นี่ยังว่างมาฟังลุย
จริงแล้วก็ไม่เคยใช้ไปนานแล้วพอรู้ว่าฝีมือต่างกันขนาดนี้ฉันก็ได้ ฝีมือต่างจากพวกพ้องมากเกินไป
ทางไปตายชัด
เราต้องการน้ำว่ะนุ่น
ทำไมทำไมถึงรู้เรื่อง
ๆต้องการน้ำเหรอ
เออ
ผมเองก็มีประสบการณ์อยู่เหมือนกัน
เราลงมาลงข้างล่าง
ลงข้างล่างกันดีกว่า
ถ้าทางนี้ไม่ได้ทอดทิ้งไปนะถ้าให้พูด
นี่เป็นเลยบอกเล่นซุยเลย
ทอดทิ้งไปอะนะเออเจนทีก็คือหนุ่มฝีมือในเมืองหลวงจะบอกว่าหมอนี่มอบความเมตตาให้เจ้าพวกนั้นอย่างนั้นเหรอ
ข้างล่างมีทางไปต่อ
ชายลึกลับที่ไม่สามารถ
ลงไปยังไงก่อน
อะไรได้
ลงไม่ได้
นี่ไงเจ๊มีสะพานตรงนู้นด้วย
ข้างหน้ามีคนป่าวะ
เอ๊ะ
เหตุการณ์โจมตี
เจ๊เจ๊ตรงนี้เจ๊
ไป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 
ที่อย่างมากเขาเป็นแบบ
ให้ให้ถอยมาก่อนให้ถอยมาก่อน
เอาวางเตียงอ่ะนอน
คือสิ่งที่มานาแมทเรียลที่มีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นอีกโลกหนึ่ง
ไม่พี่ไม่เห็นว่ามันเยอะไหมแต่เห็นนั่งอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย
จำที่ดึงออกมาจากต้นกำเนิดของโลก ตอนนี้
สองตัวนู่น นั่งสวดอยู่
กับกฎเกณฑ์ของมัน
แต่คนที่ส่งพวกเขาไปที่นั่นก็คือคุณ
มันยิงอะไรของมัน
คนแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก
เย้ย
เออ
เออ
นี่ไงกูต้องกูต้องต้องต้องมาต้องมาประโยคสุดยอดแล้วว่ะ พ่อฟุกครับปู่สปอยครับผมทำได้แล้วครับผมสำเร็จแล้วผมทำสำเร็จแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยกูหัวเราะจนวูบไปแวบหนึ่งเลยเมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ย ทำได้ตอนทำได้ตอนทำได้ตอนเลือดห้าและทำได้ตอนสี่ขีดห้าด้วยเพราะกูมี high-end shop คู่กับแพนโดล่าเบน
เออแยกแยกไป
อ่า
อันนี้หกสิบ
มันคือคือถ้าไม่นับแซกกันนะเพราะแซกมันอยู่ข้างบนบอร์ดกูไม่ได้ลงแซกกับช่องกูเต็มตอน
เก้า
ไป
แรกกูเล่น
เหลืออีกตัว หนึ่งเนี่ย
Street Demon เจ็ดอยู่
ไม่ไหนตัวหนึ่งอ่ะ
เออ ตัวหนึ่งหายไปนู่น
คือ
อ๋อนี่นี่
ภาพ ภาพกูกว่านี้คือแบบกูลง Street Demon เจ็ดใช่ไหมบอร์ดก็ไม่ได้แข็งอะดาวมันไม่ได้เยอะ
เอาทำไมตัวนี้ไม่มีอาวุธ
แล้วคราวเนี้ย กูได้ห้าบาทสองดาวมากูได้ห้าบาทเกือบสองดาวกูก็เก็บไว้พอสองดาวมันสอง
อีนุ่นยิงธนู
A few moments later.
ไม่เห็นว่ะ โอ้นี่ไงไอ้ลานกว้าง
มันเป็นสเกลสามคนในแบบที่ว่า
เล่นคนเดียว
เจ๊เจ๊วางเตียงก่อนไหม
อืมใช่แต่ว่ามึงต้องเล่นคนเดียวมึงต้องโซโล่อะ
วางเลยแล้วกัน
ใช้ขี้เกียจ
อ่ะนอน
ขึ้นหน้ามาสหา
อืม
ได้ตัวเดียวนะ
อ๋อ ไอตัวนึงอ๋อมันขึ้นหน้าคนที่ได้มากที่สุด
ไปไหนกันวะ
มันเดินหลบไปละ
เออนั้นงั้นกูก็เลยจะเตือนว่าถ้าเกิดมึงไปเล่นมึงก็อาจจะร้อนๆหน่อย
วิขนนกมัน
กูก็ใช้วิธีแก้ขัดด้วยการก็ก็พูดตามตรงก็ไปหาเทรนเนอร์มาใช้ให้แบบ
เอาป้าขนนกอ่ะ นู่นอยู่ไหนเอาไหมขนนก
ให้มันพอสูสีขึ้นบ้าง
ยัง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 มีธนูอยู่ไม่เป็นไร
ขนาด stamina ไม่หมดใช่ไหมกูเล่นรอรอดูคนในห้องนั้นอยู่ว่ามันจะมีใครซื้อบ้างกูก็อาจจะซื้อแท้ มาซ้ำ
ล้างอย่างเงี้ยจระเข้ล้างไว้
จังหวะโผล่มาจ้าเอ
ตรงนู้นน่ะมีนะ
ผมก็ดูก่อน
มาทางนี้ก่อนวะ
อืม
สำรวจฝั่งนี้ก่อน
อีขนนก
ขนนกอยู่กับพี่เพียบเลย
แต่เอาจริงๆอ่ะกูว่าต้องเป็นคนที่ชอบ Elden Ring แล้วก็ต้องชอบ roguelite ถึงจะชอบมัน
เฮ้ย นู่นมีบ้านคนข้างบน
เพราะแม่งคือ roguelite ที่ยากแบบ Elden Ring อ่ะ
อีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้
มัน
ใหญ่นะ
มันเป็นแบบ roguelite ที่แบบว่า ตอน
นี่อันนี้ล้าง
ขึ้น
เราแพ้กลับ
หรือเปล่า
ละขึ้นละขึ้นละ
มาเราได้เราได้คืนมาเรียกว่ามันเป็นแบบ
แมปขึ้นละ
ล้างปะ
pure แบบ roguelite ไปเลยที่แบบว่า
ล้างปะ
มันไม่ไม่มีอะไรให้เราเอาอัพเลย
น่าจะล้างว่ะ
มันมีมันมีของที่ได้กลับมาอยู่มันเหมือนกับถ้าให้เทียบง่ายสุดมันคือเหมือนกับใส่ augment ใส่ rune อะ ให้ให้ติดไฟตอนเริ่ม
ไม่มีอะไร
ขึ้นข้างบนต้องขึ้นข้างบนละ
ซึ่งเวลาเราลงผ่านหรือไม่ผ่านมันจะได้กลับมาไม่มากก็น้อยส่วนใหญ่จะไม่มาประมาณนั้น
เออ คนได้
อุ้ยแลกได้อยู่
โอ้โหแม่งเดินอ้อมขึ้นมานะ
แบบคือรอ
นักเลงนี่หว่า
แมปขึ้นละ
เมื่อกี้เซราฟีนมันก็พยายามเตือนนะติ๊กรัวๆแต่
ไม่นะของคุณอย่างเลยอ๋อมันเป็นอ๋อ
มันติ๊กแบบคิดว่าเขาจะเข้า
กากบาทเห็นยัง
แต่ว่ามันเป็นสีเทาๆอ่ะ
ป่านะไม่ใช่เขามาลุมไอ้ฟุกขึ้นสัตว์
เออผมก็เดินขึ้นบนอะแต่แบบมาปลาแม่งเดินอ้อมมา
ใช่ไหมแบบมันเป็นสีเทาปะ
เออ สีเทา
ไม่น่าชนะหรอก
กูเดาว่ามาซาฮาน่าจะ